โค้ชอ๊อตอัปเดตอาการเจ็บวอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมแผนงัด ญี่ปุ่น อิตาลีใน VNL 2025 โค้ชอ๊อตอัปเดตอาการเจ็บวอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมแผนงัด ญี่ปุ่น อิตาลีใน VNL 2025 วันที่ 14 มิย68 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 2 กลุ่ม 5 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 ทีมชาติไทยอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนมีคิวพบกับญี่ปุ่น อิตาลี สาธารณรัฐเช็กและบัลแกเรีย ล่าสุด โค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรเปิดเผยว่านักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บยังไม่ค่อยแข็งแรงเขาก็ฟื้นฟูดีขึ้นนะครับตัว key player ตัวหลักๆของเราก็ดีขึ้น ในเรื่องของทีมแท็กติกตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะแข่งขันกับทั้ง 4 ทีมใน week ที่ 2 เมื่อวานนี้เราก็เตรียมที่จะเล่นกับญี่ปุ่นวันนี้เราก็ต้องเตรียมแผนที่จะเล่นกับญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลีต่อนะครับ เมื่อวันทำการบ้านอยู่ณตอนนี้ก็ทุกคนก็ต่อเนื่อง ญี่ปุ่นแข็งแกร่งมากแล้วก็เขาค่อนข้างจะมั่นใจเนื่องจากว่าเขาชนะทุกทีมเลยใน week แรกอันนี้ก็ชื่นชมทีมญี่ปุ่น ส่วนของอิตาลีก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากสมกับเป็นอันดับเบอร์หนึ่งของโลก เราก็ดีครับที่เราได้เล่นกับทีมแข็งแกร่งๆไม่ว่าจะเป็นทีมคู่แข่งอีก2ทีมนะครับเป็นเช็กหรือว่าเป็นบัลแกเรียเขาก็มีผลการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดีมากใน week แรก ทีมสตาฟเราก็ศึกษาณจุดแข็งของผู้ต่อสู้จุดอ่อนของผู้ต่อสู้แล้วเตรียมตัวที่จะพยายามชนะในการแข่งขันใน week ที่2ให้ได้ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปัจจุบันรั้งอันดับ 14 ของโลกมี 188.72 คะแนนและมีโปรแกรมลงเล่นในศึก VNL 2025 สัปดาห์ที่ 2 ดังนี้ วันที่ 18 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาไทยพบ ญี่ปุ่น วันที่ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาไทยพบอิตาลี วันที่ 21 มิถุนายน 2568 เวลา 15:30 น.เช็กเกียพบไทย วันที่ 22 มิถุนายน 2568 เวลา 12 นาฬิกาบัลแกเรียพบไทย